หลุนไปซี่แม่ หาสั้นครับผมได้มาหาสั้นนะครับ โอเคครับ โดนไปหาแม่ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ครับในประเทศต่างประเทศ ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนสวยๆครับ ตอนสายๆแดดร้อนๆครับผม 10 โมง 11 โมงแล้วครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาตีผึ้งโพรงครับ อยู่ถึงน้านี่แหละครับผมทั้งหลังผมนี่แหละครับ เจอไว้นานสิประมาณเกือบเดือนแล้วครับผม มันเพิ่งมาอยู่นะครับก็เลยรอบนั้นก็เลยบ่ได้เอาไปครับบ่ทันใส่หัวน้ำหวาน ก็มื้อนี้ทางหน้าสิใหญ่ขึ้นแต่บ่ฮู้ว่า มันสิมีน้ำหวานบ่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับดอกไม้ก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วนะครับแต่จะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับ อยู่ถึงน้านี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม เป็นผึ้งโพรงครับ อยู่ติดสังกะสีเลยครับผม แล้วก็เป็น ไม้ไผ่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นหัวน้ำหวานน้ำกันครับ ว่าหัวน้ำหวานสิมีบ่ อยู่ถึงนาเลยครับพี่น้องโอเคครับผม พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปนี้ตุ๊ต๊ะพาลุยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ติดตามให้พี่เก้านะครับเป็นกำลังใจกับตุ๊ต๊ะพาลุยเด้อครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำหวานน้ำกันครับ แม่หลายแท้พี่น้อง ลักษณะผึ้งโพรงก็จะเป็น ด่างแบบเป็นสั้นเป็นสั้นแบบนี้แหละครับ นี่ครับผม มึงว่าจะมีจากชั้นครับผมชั้นที่สอง ชั้นที่สาม พอไว้เป็นเดือนครับครั้งนี้ โอ้ มึงข้างล่างพี่น้อง ไตขาเต็มเลยครับ ชั้นที่สามครับโอ้หลายชั้นอยู่ด้วยนี่ โอ้น้ำหวาน มันไต่ขาผมพี่น้อง ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ครับ นี่ครับอันที่สี่ครับผมสี่ชั้น เฮ้ของเกง ของเกงแล้วครับ <laughs> มาต่อกันต่อกัน ของเกงผม โดนไปแล้วครับ ที่หาครับผม ยังบ่เบิดครับ โอ้ย อันที่ 6 ตกซะน้อยเนาะ อันที่ 6 อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ อย่าตก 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 ถอยครับ ถอย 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 นี่สิบ่คือผึ้งมิ้มเด้อครับ ผึ้งมิ้มสิแยกน้ำหัวน้ำหวานกับด่างออกครับ อันนี้เขาสิต่อกันเลยครับนี่ ลักษณะคือ นี่ครับ คือฝั่งนี้เป็นหัวน้ำหวาน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นตัวอ่อนนะครับ เขาสิติดกันเลยเนาะครับ หล่นไปสี่แม่ ไต่ขากางเกงเข้าไปในกางเกงเลยครับ สองแม่ ตอดมืออีกสองแม่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแฮงครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับ ได้มาห้าชั้นนะครับ ชั้นที่ 6 เอาบ่ได้ครับ มันติดสังกะสีแล้วก็ไม้เสามันบังนะครับผม น้ำหวานพอมีครับพี่น้อง ลูกอ่อนๆ ครับ ห้าชั้นครับผม ได้มาห้าชั้นนะครับ โอเคครับ โดนไปห้าแม่ สี่แม่ ห้าแม่ได้ครับผม ปวด ตัวนี้กำลังปวดครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง พ้อไว้ตั้งเป็นบักเดือนนะครับ จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับ